เวลาใส่เครื่องซักผ้ามันจะบอกเลยว่ากี่นาที ให้มึงตั้งนาฬิกาปลุกมึงใช้โทรศัพท์รุ่นไหนคะ
อ่า
มึงหายไปยี่สิบนาทีอะไป
เออ
สวัสดีค่ะคุณพิมพ์
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยค่ะพี่เผือก
อ่ะ
เออ พิมพ์มาเลย
ค่ะก็คือหนูมีประเด็นเมื่อวันก่อนหนูไปพาผ้าค่ะไปซักที่ร้านสะดวกซื้อมา แล้วเอ้ยสะดวกซื้อขอโทษ
เฮ้ยร้านซักผ้า
ค่ะ
พาผ้า
ซักผ้าหยอดเหรียญเปล่า
อืม
พาผ้า
ตื่นเต้นหนูพาผ้าไปซักที่ร้านซักผ้ามาค่ะ
พาพาไปยัง
อืม
แล้วเสร็จ
ไงใส่ตะกร้าหรือยังไงหรือ
เอาผ้าไปซักแค่นี้แหละอ่ะต่อ
หนู
ชอบคำว่าพาผ้ามากตอนเนี้ย
เออ เออ
อ่ะต่อ
อ่าแล้วไง
แล้วหนูก็เกือบ เกือบจะไปมีเรื่องกับคนที่ร้านซักผ้ามา
ทำไมอ่ะเขามาพาผ้าหนูไปอีกทีเหรอ
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่า
ค่ะค่ะคือวันนั้นเป็นเป็นวันที่ฝนตกค่ะพี่พี่แล้วเสร็จทีเนี้ยหนูอ่ะก็ไปยืนรอต่อคิวซักผ้าเหมือนคนอื่นๆเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วมันมีคนที่ซักก่อนหน้าหนูแล้วเขาคาผ้าไว้ในเครื่องแล้วหนูต่อคิวเครื่องเขาอ่ยู่
ใช อืม
อ่า แล้ว
แล้วเดี๋ยวทีนี้มันเป็นที่สาธารณะตามความเข้าใจหนูก็คือ เราสามารถที่จะไปเอาเสื้อผ้าเขาเนี่ยออกได้เพราะว่ามีตะกร้าเขาวางไว้อยู่
อ่าอ่า
เอาออกมาให้ใส่
หนูก็
อ่าอ่า
ตะกร้าให้
เพื่อนร้านใช่
ใช่
อ่า
เพราะคนก็รอต่อคิวเยอะแล้วหนูก็โอเคเห็นเขาไม่มาแล้วสักพักหนึ่งแล้วหนูก็เลยโอเคงั้นหนูขออนุญาตแล้วกันก็คือเอาผ้าเขาใส่ในตะกร้าไว้ให้แล้วก็วางไว้
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
แล้วหนูก็หันไปซักผ้าของหนูแบบไม่ได้มองข้างหลังไม่ทันได้มองเลยผ่านไปประมาณสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีนี่แหละค่ะ
ค่ะ
อืม
หนูยืนมองผ้าหนูอยู่เขาก็เดินเข้ามาประชิดตัวหนู
อืม
ซึ่งหนูอ่ะไม่ทันได้มองพอหันไปทีอ่ะเขาอยู่ใกล้ใกล้แบบยืนอยู่ใกล้หนูมากจนหนูแบบคะเขาบอกว่าผ้าผมล่ะเป็นผู้ชายตัวสูงๆหน่อยหนูก็ตกใจหนูก็อ๋อหนูใส่ไว้ให้ในตะกร้าแล้วค่ะหนูก็
อ่า
ค่ะ
บอกเขาไปดีๆแบบนี้
ค่ะ
อ่า
แล้วเขาก็เห็นเรื่องหนูเขาแบบ feel มองหน้าหนูแล้วเขาก็แบบ มาเอาผ้าคนอื่นออกได้ยังไงปกติเขาต้องรอให้เจ้าของมาเอาออกเองไม่ใช่หรอแล้วเนี่ย
อืมอืม ที่
มาจับผ้าคนอื่นได้ยังไงเหมือน feel เขาว่าหนูไม่มีมารยาทอย่างเงี้ยพี่เผือก
อ่า นี่กี่นาที
อืม
ประมาณยี่สิบนาทีได้ค่ะพี่แล้วคนก็ยืนรอ
เอาออก
สิบเอาออก
คิวเขาอยู่
ก็นาน
เอา
ว่ะถ้า
นะ
ออก
ยี่สิบเอาออกว่ะ
นานยี่สิบนาทีเอาออก
ถ้ายี่สิบไงก็เอาออกนะ
เออวันนี้มันที่สาธารณะไงมัน
อืม ถ้าพี่ไม่อยากให้คนมาเอาเสื้อผ้าพี่ออกพี่ลอง
ก็ต้องมา
ต้อง
ซื้อ
รอ
เฝ้า
พี่ซื้อเลย พี่ซื้อ
ใช่
เออมันมันเป็นตู้แบบว่าส่วนรวมอ่ะมันเป็นตู้ใช้ด้วยกันอ่ะ
ซื้อเครื่องซักผ้าได้ค่ะ เออ
ใช่ต้องเฝ้านะถ้าเขาห่วงขนาดนั้นนะ
ของส่วนรวม
ใช่เขาต้อง
คืออย่างนี้ ในมุมพี่นะเขาก็มีมุมเขาอาจจะไม่รู้ว่าผ้าเขาเสร็จนานแล้ว
ไม่ใช่เว้ย
มันดูเวลาเผื่อ
มันตั้งเวล
เอาเหรออ่าถ้างั้นถ้า
มันตั้งเวลา
า
งั้นจบถ้างั้นจบ
ได้เวลาหยอดเหรียญมันดูได้ว่ากี่
อ่าถ้างั้น
กูก็เอาออกตอนอยู่คอนโด
นาที
อ่าถ้างั้นจบ
เน่แล้วกูออกอะผ้าผู้ชายอะ
นี่ ใช่
อ่า
มีขนด้วย
ไม่บางบางทีอ่ะคนที่เอาออกอ่ะคือเหมือนว่าเขาต้องกล้าที่จะหยิบของออกมาด้วยนะคนที่จะเอาออกที่ไม่ส่งตัวเองอ่ะ
เออ แล้วบอกว่าคุณน่ะมาหยิบผ้าผมทำไมมันแบบอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่า อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ได้รังเกียจขนาดนั้น
อืมอืม แล้วเหตุการณ์นั้นจบไงอ่ะพอพอเขาบอกว่ามัน
คือตอนแรกหนูอะพร้อมจะบวกมากหนูกำลังจะแบบทำไมเขามาพูดใส่หนูแบบนี้แต่
ขึ้นแล้วอ่า
อืม
หนู
อ่าอ่า
อืมอืมอืม
เออ
อ่าอ่า
อืม
เบรกแฟนหนูเขาก็คว้าหนูไว้แล้วแบบว่าไม่เป็นไรเธอแบบขอโทษเขาไปหนูก็แบบงงๆอยู่อะค่ะพี่ตอนนั้นคือพูดตรงๆเลยว่างงเพราะว่าไม่เคยเจอคนที่ไม่เข้าใจว่าสามารถเอาผ้าออกได้อะหนูก็เลยแบบ
อ่าอ่าอ่า
ขอโทษค่ะแฟนหนูก็แบบจูงให้หนูแบบโอเคขอโทษเขาไปเธอไม่เป็นไรแล้วเหมือนเขาก็ทำหน้าเหมือนเขาก็ตอนแรกเขาโมโหมากเลยแล้วพอพอเจอหนูขอโทษแบบไม่เถียงอะ
อ่าอ่าอ่า อืม
เหมือนเขาก็งงเหมือนกันที่หนูขอโทษ
นะ
อ่า
อืม
เขาก็แบบ
เอ่อ พิมพ์พิมพ์จ๋ามีคนบอกว่าตามร้านซักผ้าแบบนี้เขาจะมีกฎว่าถ้าไม่เอาผ้าออกคนอื่นเอาผ้าออกเองได้ร้านนี้มีป้ายแปะปะ
ใช่มันเป็นมัน
หนูไม่ทันได้สังเกตอะค่ะพี่เผือก
อ่าอ่าหนูชิงขอโทษไปซะก่อนพอดี
ไม่เป็นไรหนูไม่ผิด
เออเออเออ
มันเป็นมันเป็นกติ
มันหายไปตั้งยี่สิบนาทีเวลาใส่เครื่องซักผ้ามันจะบอกเลยว่ากี่นาทีให้
เออ
เออ
มึงตั้งนาฬิกาปลุกมึงใช้โทรศัพท์รุ่นไหนคะมึงหายไปยี่สิบนาทีอะไป
มันเป็นกติกาสากลพี่เรามีสิทธิ์เอาออก
เออ มึงไปซื้อเครื่องซักผ้าเลยมึงไปผ่อนกับอีออนเขาค่ะไปเลย
ชอบที่มัน
อ่ะ
เออ
โมโหเหมือนกันเพราะว่านี่เวลารอต่อผ้าแล้วคือมึงนานไปแล้วมึงนานไปแล้วกูหยิบออกแล้ว
ใช่เขาต้อง
เออ
คือ
รู้
ตะกร้าต้องวางข้างเครื่องซักผ้าของมึงด้วยเพราะ
จะได้รู้
บางที่มีตะกร้ารวมเลยพอรู้ว่า
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ปัญหาแบบนี้คนเจอบ่อยการใช้ของร่วมกันคือมึงก็ต้องรักษาเวลา
อ่า นี่มีคนบอกชื่นชมที่หนูยอมขอโทษนะ
ใช่
อืม
อืมแล้ววันนี้
ซึ่งอันหนูก็ดีนะให้มันจบไปอ่ะแต่จริงๆหนูไม่ได้ผิดอะไรนะ
คือวันนี้พิมพ์จะโทรมาถามใช่ไหมว่าผิดไม่ผิดฮะ
ใช่ค่ะหนูข้องใจตั้งแต่วันนั้นแล้วแล้วหนูก็รู้สึกโมโหมากวันนั้นหนูก็เลยพิมพ์เข้าไปในแบบ
อืม
<laughs> ในแชทแชทของ
อ่า
EFM
อ๋อ
แบบว่าวันนั้น
เออ
อารมณ์กำลังขึ้นแล้วก็แบบ
พิมพ์หน้าตู้เหรอ
อะไรกระลมกำลังขึ้นเลย
หนู หนูเอาป้ายแกล้งไปปิ้นอะไรให้มันดูเป็นแบบของร้านอะมาแปะไว้
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยให้รู้ว่า
ถ้าห่วงนักมาเฝ้านะคะ ผ้านะคะ
ก็คือว่าหนูก็คือว่าแปะไว้เลยว่าสำหรับท่านที่ไม่เออแบบสมบัติผู้ดีอะไรอย่างเงี้ยหนูอย่างนี้เลยควรจะรักษาเวลา
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยให้ดูว่าเป็นทางร้านแปะเดี๋ยวมันต้องมาอีกมันต้องมาอีก
อืม อืม
ไม่
ใช่หนูเล็งไว้แล้วว่าคราวหน้าถ้าเจอเขาอีกหนูก็จะบอกเขา
เออ
ว่ามันเอาออกได้
แกล้งฟังพุทโธพุทโธเปิดลำโพงดังๆก็ได้
ใช่
เออนี่อาจจะพอตอนนี้ตัดไปผ้าที่ซัก เครื่องซักผ้าสาธารณะคือเอาออกได้ค่ะถ้ามึงเลทไปถึงยี่สิบนาทีอะ
จริงเหรออีหอม
อาตุ๋ยจะบอกตรงนี้เลยว่ามันเอาออกได้ถ้ามึงไม่อยากให้ใครมายุ่งกับผ้ามึงคือมึงไปซื้อเครื่องซักผ้าส่วนตัวค่ะตอนนี้เขามีลดราคาค่ะมึงไป Power Buy เลยค่ะ
ชัดและอันเนี้ยเปิดลำโพงดังๆไว้
อาตุ๋ยอาตุ๋ยแสดงความคิดเห็นตรงนี้อาบอกอย่างนี้เลย
แล้วก็ แล้วพอเขาได้ยินปุ๊บอุ้ยโทษค่ะโทษค่ะโทษแล้วทำเป็นเบาเสียงแต่ให้ฟังให้ครบก่อนนะเอาอันนี้ไปเลย
เออ
กติกาสากลพี่มาออกได้ค่ะ
ไม่ผิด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 
ไม่ผิดเลยลูก
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ